สวัสดีค่ะมาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะวันนี้จะมารีวิวขนมอะไรนะโคลามัสมินนี่ค่ะ
ไม่ใช่โคอาล่ามาร์ชขนมอะไรนะบิสกิต
บิสกิตมินนี่
บิสกิต
มันเป็นตัวการ์ตูน
มันจะเป็นตัวการ์ตูนของอะไร
ดิสนีย์
ของดิสนีย์ไหนแม่ดูสิ มันชื่อว่าขนม โมรินากะพาจุนโกะสตรอเบอรี่
มัน ทำมาจากญี่ปุ่น
มันเป็นขนมนำเข้าจากประเทศเลยนะ
ญี่ปุ่น มันมีรูปเจ้าหญิงราพันเซลด้วย
ญี่ปุ่น ใช่มันข้างในมันจะเป็นขนมบิสกิตแล้วก็
แม่คะดูข้างหลังสิ
ค่ะ ใช่เป็นรูปอะไรคะ
มิกกี้มินนี่เดซี่โดโน
ใช่มันแล้วเป็นตัวการ์ตูนของอะไร
ดิสนีย์ค่ะ
เป็นตัวการ์ตูนของดิสนีย์น้องจ๊ะจ๋าซื้อมาจากไหนคะ
เซเว่นใกล้โรงเรียนหนูค่ะ
เซเว่นใกล้โรงเรียนหนู
ที่จริงมีรูปมิกกี้ด้วยแต่มันแพงอ่ะ
แล้วหนูเคยกินแล้วยังคะอันนี้
ยังเลย
ยังไม่เคยกิน
หนูเคยกินแต่โคลามาธรรมดา
ใช่แล้วน้องจ๊ะจ๋าเลยคิดว่าเป็นโคอาล่ามัชใช่ไหมงั้นเรามาลองแกะกันดูไหม
มันมีรอยให้แกะด้วย
จ้ะ
เอะ เอาแกะข้างหลังเลยค่ะ โอ้โหไม่แกะแรงจัง อุ้ยเป็นซองอย่างนี้เลยค่ะบิสกิต
ไหนลองแกะดูว่ามันมีตัวการ์ตูนอะไรบ้างนะ เอาโชว์เลยเอาโชว์กล้องเลย อันนี้เป็นรูปอะไร
ช้าง
รูปช้าง
ดูใกล้ๆค่ะ
แล้วตัวอะไรอีกคะ มีรูปไหนที่มันไม่เหมือนกัน รูปนี้รูปนี้รูปอะไร
รู ป
โชว์หน่อยโชว์หน่อยรูปอะไร
ดูนี่ค่ะใกล้ๆ แต่ใกล้ๆอย่างนี้มันจะซึม
อย่าบังหน้าตัวเองสิไว้ด้านข้าง
นี่
ค่ะรูป
รูปหมีภู
หมีภู
ให้หนูจับเองหนูจับเอง
ดูสิอยากเห็นรูปเจ้าหญิงมีไงไม่เจอแล้วรูปเจ้าหญิงเอาให้ดูเลยเอาให้เพื่อนๆดูรูปเจ้าหญิงอะไร
สโนไวท์ค่ะ
เจ้าหญิงสโนไวท์ แล้วมีรูปอะไรอีกไหม
รูป แก้วของเจ้าหญิงอะไรเนี่ย แก้วของเจ้าหญิงเบลค่ะ
แก้วของเจ้าหญิงเบลแม่เจอมิกกี้เมาส์
พูด หนูเจออุ๊ย มีของสำคัญที่มินนี่อยากให้ดูอ่ะ
อะไรคะ
เนี่ยมินนี่บอกว่ามินนี่มีอันด้วยหัวใจ
หัวใจอยู่ไหนคะ
แล้วก็เลยไปเจอ
รูปอะไรลูก
ไหนรูปบอยเนี่ยมันบอยปะ
แล้วก็รูปอะไรนะเนี่ย
รูปพิเศษ
เหมียวเหมียวเนี่ย อะไรนะเจอรี่ทอม
ทอมแอนเจอรี่
แอนเจอรี่
อันนี้เป็นตัวสำคัญ
โอ้มันมีเยอะแยะเลยนะแล้วมีอะไรอีกไหนดู
เฮ้ยดูกันดูกัน
โอ้มีรูปแม่จะพลิกหน้าให้
น่ารักก็ตัวอะไรก็แบบมันชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ใครอ่ะแม่เจอแล้วรูปอะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
เจ้าหญิงอะไร
อาณา
เจ้าหญิงอันนาที่น้องจ๊ะจ๋าชอบ มีตัวไหนอีกที่เราอะไรนี่ไงเนี่ยตัวอะไรเนี่ยอ่ะ
โอ้ สติ๊กอ้าปาก
สติ๊ดอ้าปาก
มันกินนะ กิน รูปเรื่องของหมีภูค่ะนี่เป็นคน หมีภู
เอาละค่ะมีรูปตัวการ์ตูนดิสนีย์เยอะแยะเลยนะ
นี
น้องจ๊ะจ๋าลองกัดซิกัดครึ่งเลยข้างในมันเป็นยังไงมั่ง
่
เอากัดให้มันเห็นไส้เลย เอาลักโชว์ให้เพื่อนๆ เป็นไส้อะไรคะลูก
ใช่สตรอเบอรี่
ไส้ครีมสตรอเบอรี่
มีรูปมินนี่
อร่อยไหมอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ รูปตลกที่หนูอยากให้ดู
เอาล่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็มารีวิวขนมแปลกๆให้ดูนะขนมนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ
รูปมัน
รูปอะไรเนี่ย
ทิกเกอร์
ทิกเกอร์
เดซี่
แล้วก็นี่แต่เนี่ยรูปอะไร
อุ้ย ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ
คนแคระของเจ้าหญิงสโนไวท์
เดซี่
ค่ะ
นี่ของมีภู
ค่ะ
อุ้ยหนูเจอที่หนูมันอยู่ในเรื่องเอลซ่า รู้ไหมรูปอะไร
รูปอะไรอ่ะ
โอลาฟ
โอลาฟ
มินนี่อุ้ยไม่เห็นนะ มินนี่อุ้ยอุ้ย
อ้าวเอาละค่ะ น้องจะมอง
ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะแล้วขนมรสชาติอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้
อ้าว
แม่
ฮะ
รู้จักเรื่องเมาคีไหมอันนี้มันมาจากเรื่องเมาคีอ่ะ
เนี่ยเหรอ เหรอคะ
เสือ
เหรอเอาละวันนี้เราก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน
ขอลาไปก่อนมิกกี้ <laughs> บ๊ายบาย
เอาลาเพื่อนๆไปก่อนนะวันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็มารีวิวขนม
ถ้าใครอยากซื้อกินนะคะใครรู้จักโรงเรียนหนูก็เห็นเซเว่นนะคะ
ค่ะ โอ้โห ไม่ต้องมาถึงโรงเรียนหนูก็ได้ค่ะที่โรงเรียนที่เซเว่นมีขายเอาละ
ให้เซเว่นหนูนะ
วันนี้เราขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่
ก่อนนะคะใครหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ๊ย